สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านกลับมาพบกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะหลังจากที่เราแบบงงๆเงินๆนะคะทำงานมาเงยหน้าใหม่ทีอ้าววันนี้นะคะหนึ่งมีนาคมแล้วนะคะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนที่สามเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าในเดือนที่สามนี้นะคะจริงๆสำหรับช่วงเวลาปกตินะคะตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะเป็นฤดูกาลหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะรอคอยนะคะหรืออีกหนทางหนึ่งคือหลายคนอาจจะหลีกเลี่ยงไม่รอคอยนะคะเราก็ต้องมาเมาว่ามันเป็นฤดูกาลแห่งการเสียภาษีนะแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีแล้วกันนะคะที่สุดพิเศษคือรัฐบาลยืดเวลาให้เรานะคะถ้าอยากจะชำระภาษีช้ากว่านี้ก็สามารถยื่นแบบเดือนเมษาก็ได้เดือนพฤษภาก็ได้นะคะเดือนมิถุนายนก็ได้นะคะแต่ว่าทีนี้วันนี้จะมารีวิวเรื่องของภาษีนะคะเพราะว่าไปยื่นมาแล้วส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะคะวิธีการที่ให้เราแบบไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะไปซื้อ เอส เอส เอฟ นะคะกองทุน เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยจริงๆเป็นวิธีการอันชาญฉลาดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่ทำให้เราเหมือนบังคับเราไปในตัวนะคะต้องออมเงินเพื่อเอาเงินนะคะมาใส่ในกองทุนนี้นะแล้วก็จะมารีวิวว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากยื่นภาษีแล้วที่สุดแล้วเนี่ยเงินเดือนประมาณนี้นะคะต้องจ่ายภาษีขนาดไหนนะถึงแม้จะมีตัวช่วยอย่างแอปพลิเคชันยกตัวอย่างอีกครั้งนะคะก็คือ iTax เนี่ยปรากฏว่ามันก็ยังมีหลายอันที่ iTax เองเนี่ยเราต้องกรอกมือนะคะแล้วก็เลยไม่ได้กรอกก็จะมาทั้งรีวิวแอปนะคะแล้วก็รีวิวเรื่องของภาษีเอาล่ะ ส่วนตัวนะคะขออนุญาตเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เราก็มักจะคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นคนมีรายได้หลักๆทางเดียวนะคะซึ่งจริงๆมันก็ถูกต้องในระดับหนึ่งนะคำว่ารายได้หลักก็คือว่าเงินเดือนประจำเนี่ยเรามีนะคะแล้วมันก็มากกว่าเหมือนกับรายได้ทางอื่นนะคะรวมๆกันแต่อย่างไรก็ตามเมื่อระบุเจาะไปเนี่ยส่วนตัวนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจใดๆเนาะแต่ว่าถ้าบอกว่ามีรายได้ทางเดียวเนี่ยอาจจะไม่ถูกนักนะคะเพราะว่าเรามีทั้งเงินปันผลเนาะลงทุนก็เรียกว่าซื้อหุ้นสหกรณ์นะก็จะได้เงินปันผลนะคะออมเงินไว้ในหุ้นนะซึ่งก็เป็นหุ้นที่เน้นเรื่องของการปันผลอีกนะคะ ปีที่ผ่านมานะคะก็ มีไปเหมือนกับลงทุนนิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าเป็นนักลงทุนเพราะว่าลำพังเงินที่ได้มาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เราอยู่สิบสองเดือนได้นะคะโดยสงบนะคะถ้าไม่มีเงินเดือนเนาะเอาล่ะเริ่มต้นก็ขอรีวิวนะคะรอบปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมานะคะหรือว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย รายได้จริงๆเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในหลักเรือนแสนอยู่หมายความว่ารายได้หลักๆยังไม่ถึงหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะคะแต่ทีนี้เมื่อมารวมกับรายได้พิเศษนะคะซึ่งต้องบอกว่าเราอะมักจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ทำงานรับเงินเดือนอย่างเดียวนะคะจริงๆบอกว่าหาไม่ได้ปรากฏว่าการทำงานนะส่วนตัวเป็นอย่างสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีรายได้ทางอื่นนะคะ พอจะไปกรอกภาษีปุ๊บเนี่ยมันมีข้อหนึ่งก็คือว่าหลายท่านอาจจะเหมือนไม่รู้แบบเอ๊ะจริงๆแล้วเราอะมีรายได้หลายอันนะแต่เราอะถึงเวลากรอกปุ๊บอาจจะลืมนะคะอาจจะจำไม่ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยเราก็เหมือนกรอกทุกเม็ดนะคะก็เดี๋ยวจะขอเรียงให้ทุกท่านทราบว่าเอ๊ะมันมีรายได้ทางไหนบ้างนะสำหรับคนที่ทำงานประจำและถือว่าเป็นรายได้อื่นๆที่ต้องกรอกภาษีลงไปนะคะอ่ะส่วนตัวปีนี้เขียนไว้เลยจะเป็นไฟล์หัวข้อเงินรายได้อื่นนะคะประจำปี ได้แก่ค่าสอนปริญญาโทซึ่งอันนี้ไม่ถูกระบุไปในเงินเดือนนะน่าสนใจมากนะคะแล้วจริงๆค่าสอนเนี่ยสมมติเราสอนหนึ่งโมดูลเนี่ยมันก็สี่สิบห้าชั่วโมงนะคะขั้นต่ำของรายรับการสอนเนี่ยหลายมหาลัยอูบางมหาลัยให้ค่าสอนชั่วโมงละ สามพัน นะคะบางมหาวิทยาลัยก็ให้ชั่วโมงละพันมันก็จะเป็นเรทตั้งแต่เข้าใจว่าตั้งแต่ประมาณหกร้อยบาทถึง สามพัน บาทนะคะแล้วแต่มหาวิทยาลัยแต่เมื่อคูณกันไปเนี่ยพูดเลยว่าเราไม่ควรที่จะไม่กรอกเงินตรงนี้เข้าไปในการจ่ายภาษีเพราะมันเป็นเงินที่มีจำนวนพอสมควรนะคะนอกจากนั้นยังมีเงินประเภทนี้อีกเวลาเข้าประชุมนะคะบางการประชุมเนี่ยเราต้องรับเงินนะคะเป็นเงินค่าเข้าประชุมซึ่งอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าอันนี้พูดจริงๆเลยนะสามารถที่จะตัดออกได้ในหลายกรณีนะคะแต่ว่าในเอกชนเขาก็ทำนะคะภาคภาครัฐเองเนี่ยถ้าเกิดมีการประชุมในหลายๆกรณีก็เข้าใจว่านะมีการให้เงินค่าประชุมเหมือนกันนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆมันตัดได้มันยิบย่อยอันนี้นะคะแต่เราก็เขียนลงไปเหมือนกันนะคะมีเงินค่าวิพากษ์บทความนะคะค่าบรรยายพิเศษนะคะเอ่อค่าสอนเกินในระดับปริญญาตรีนะคะก็เหมือนกับสอนเกินภาระงานนี่ก็จะเป็นเงินที่ได้ขึ้นมาอีกนะคะ ได้เป็นพิธีกรเยอะด้วย <laughs> ปีนี้นะคะก็เราเขียนไว้เลยว่ามีค่าเป็นพิธีกรนะคะนอกจากนั้นก็มีประเมินงานวิจัยของชาวบ้านเขานะไปทั่วเลยว่าเวลาใครมีงานให้ประเมินเนี่ยเราก็อันนั้นมานะคะ เอ่อนอกจากนั้นก็เวลาไปบรรยายในต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีค่าตอบแทนแล้วบวกกับค่าเดินทางอันนี้เราก็กรอกไปนะคะ ก็ใดๆเหล่านี้นะคะและนอกจากนั้นปีนี้มีสิ่งที่ต้องกรอกหลักๆเพราะว่าเหมือนเป็นหัวหน้าทีมนะก็คือเงินที่เราได้รับเป็นค่าวิจัยนะคะปรากฏว่ารับมาสองงานนะคะโอ้โหซึ่งแบบพูดตรงๆนะงานหนึ่งยังไม่เสร็จนะคะงานหนึ่งปิดไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าดองงานกันนะกองดองข้ามปีเลยทีเดียวปรากฏงานวิจัยเนี่ยแหละค่ะหลายบอกทุกท่านเลยนะนะคะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายคนนะคะตอนแรกไปถามคุณหนอมนะคะผ่านทาง Twitter คุณแท็กปักหนอมเนาะว่าเอ้ยจริงๆแล้วถ้างานวิจัยเนี่ยสมมุติเรามี รายได้นะคะเขาเรียกว่างานวิจัยนั้นมีมูลค่า let's say นะ สามแสน บาท แต่เรากรอกเนื้อหาในงานวิจัยนั้นว่าเป็นค่าตอบแทนผู้วิจัยซึ่งมันจะมีเรทนี้เนาะค่าตอบแทนผู้วิจัยอยู่ที่จาก สามแสน นะเต็มที่เลยเรารับแค่ ห้าหมื่น บาทเป็นต้นนะคะถามว่าตรงนี้ต้องกรอกยังไงนะปรากฏว่าพอถามคุณหนอมคุณหนอมบอกว่าจริงๆก็ต้องกรอกไปนั่นแหละว่ารายรับเราคือ สามแสน บาทนะคะถึงแม้ว่าในรายละเอียดเนี่ยจะบอกว่าเรามีตรงเนี้ยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไปย้อนไปดูใบเสร็จเหมือนกันใบเสร็จมันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนอกจากว่ามีการโอนเงินมาให้บุคคลคนนี้ซึ่งในวงเล็บคือเราเนี่ยจำนวนเต็มนะคะดังนั้นก็เลยทำใจนิดนึงนะคะแล้วก็หลับตากรอกด้วยความข้อเท็จจริงไปมันทำให้คิดได้อย่างนะว่าถ้าเราวิจัยเนี่ยส่วนตัวเลยเนาะ คือว่าจะต้องพูดยังไงดีเนื่องจากเราเป็นคนรับผิดชอบเงินตรงนี้ทั้งหมดนะในการจัดสรรเรื่องของการวิจัยดังนั้นจำเป็นที่จะต้องการเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้สำหรับชำระภาษีนะคะในช่วงอีกปีอีกปีหนึ่งนี้หลังจากนั้นนะคะทีนี้นอกจากเงินประเภทนี้แล้วก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งนะคะถือว่าเป็นก้อนที่พอสมควรเลยก็คือเงินค่าตำแหน่งนะคะต้องบอกว่าปีนี้ไม่ได้ทำงานปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำงานฝ่ายบริหารนะคะของคณะแต่ว่าไปทำงานฝ่ายบริหารของหน่วยงานอื่นในมหาวิทยาลัย ดังนั้นก็จะมีเงินที่เรียกว่าค่าตำแหน่งปรากฏว่าเงินนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่ได้ไปโชว์ในฐานเงินเดือนที่เขาจะทำระบบกรอกให้เรานะดังนั้นเราก็ต้องกรอกเอง เมื่อรวมกันชั้งนี้ทั้งหมดนะเราก็เซอร์ไพรส์มากว่าสิ่งที่เราคิดว่าเออมันไม่น่าจะเยอะนะเงินก้อนนี้คือเงินที่แบบจุกจิกจุกจิกแต่เป็นเงินที่ต้องบอกว่าเป็นรายได้ที่มาจากงานของเรานั่นแหละนะคะแต่ว่ามันจะเรียกว่ารายได้เสริมมันก็ค่อนข้างกระท่อนกระแท่น ปรากฏกรอกเสร็จทั้งหมดทุกท่าน เงินที่เราได้รับมาจากชั้งนี้นะที่ไม่ใช่เงินประจำเนี่ยก็คือประมาณ สามแสน กว่าบาทนะคะ โอ้กรอกไปกรอกมาตกใจเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่จะเยอะขึ้นทุกปีทุกปีนะคะซึ่งถามสาเหตุเนี่ยเราบอกตรงว่าก็บอกไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับว่าพอเราเริ่มจะมี คนนู้นคนนี้รู้จักเรามากขึ้นใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราทำงานมาสักพักเนี่ยพอมีคนจำได้ว่าเอ้ยเราทำเรื่องนี้นะคะเขาก็จะชวนอ่ะลากไปแล้วอ่ะไปเป็นผู้ประเมินให้หน่อยนะคะหรือว่าไปสอนพิเศษให้หน่อยอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะรวมไปถึงหลักๆเลยคือเงินเนี่ยมาจากค่างานวิจัยนะคะทีนี้พอมารวมกับเงินเดือนนะคะ ก็ยังไม่หมดอีกนะคะมีอีกก้อนที่เราจะต้องกรอกตอนที่จะยื่นนะคะภาษีภงดเก้าสิบเนี่ยนะคะขออนุญาตเรียกเป็นภงดเก้าสิบไปเลยเนาะปรากฏว่ามันก็มีทั้งเงินเดือนของเรานะคะซึ่งเป็นอย่างที่บอกก็เป็นหลักเป็นหลักแสนอยู่ไม่ถึงหลักหนึ่งล้านนะคะ แล้วก็จะเป็นเงินที่เราได้จากเงินปันผลหุ้นนะคะทีนี้ตัวเงินปันผลเนี่ยส่วนตัวซื้อหุ้นหลายแบบนะคะคือหุ้นที่ทั้งอยู่ในความดูแลของ ที เอส ดี นะคะ ศูนย์รับฝากเนี่ยคือมันก็จะไปดาวน์โหลดได้เลยเนาะจากเว็บไซต์นะคะก็คือเข้าไปยัง set dot org จริงๆ Google เอาก็ได้เนาะแล้วก็เรามันจะมี register กรอกข้อมูลไว้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะไฟล์ออกมาซึ่งตัวไฟล์เนี้ยเราก็ทำการดาวน์โหลดกลับไปในเวลาเรายื่นภาษีชำระแบบอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็จะเหมือนกรอกให้เราอัตโนมัตินะคะแต่ปรากฏว่าทุกหุ้นที่เราซื้อเนี่ยบางอันเป็นกองทุนรวมมันไม่ได้อยู่ในศูนย์รับฝากดังนั้นก็ต้องกรอกมืออีกนะก็หมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันกรอกอัตโนมัติให้อีกส่วนหนึ่งกรอกมือนะแล้วดันเป็นว่ารายได้หลักของเงินปันผลหุ้นเนี่ยมาจากกองทุนรวมที่ต้องกรอกมือนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ต้องมาถึงเรื่องของการลดหย่อนภาษี เอาแหละทีนี้ขอบอกตัวเลขกลมๆเพราะจะเพื่อเพื่ออะไรนะคะอ่ะต้องบอกว่าเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามอย่างมากในการลดภาษีแต่ก็ยังไม่แบบเหมือนกับเราชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพอรวมรายได้สามก้อนนะคะเงินเดือนบวกรายได้อื่นนะคะแล้วก็บวกเงินปันผลเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบเอาถ้าตีกลมๆเลยเนาะแต่มันไม่ถึงนะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท หรือตกเดือนละ หนึ่งแสน บาทนะแต่จริงๆมันคือ หนึ่งจุดหนึ่งหกศูนย์ ล้านบาทประมาณนี้ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนกับหกหมื่นบาทนะกลมแต่ว่าก็กลมๆไป หนึ่งจุดสอง ล้านเนาะปรากฏว่าพอกรอกการลดหย่อนภาษีนะคะเราไปลดหย่อนอะไรได้บ้างนะจริงๆก็คือตามแบบทุกคนทั่วไปเลยเรามีเรื่องของการประกันสุขภาพเนาะ ซื้อประกันสุขภาพนะคะซื้อประกันชีวิตนะคะส่วนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ลดนะคะเพราะว่าเอ่อพ่อคุณพ่อก็ต้องจ่ายภาษีเหมือนกันนะก็โอเคตัดไปไม่ได้ดูแลบิดาไม่ได้อะไรนั้นนะคะเป็นลูกที่ไม่มีความเอ่อใดๆทั้งสิ้นเนาะทีนี้อ่ะประกันชีวิตโหมดนี้ครบนะคะ อ่าประกันสังคมนะมหาวิทยาลัยก็บังคับให้เราจ่ายอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้ปกติไม่มีอะไรเลยนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะซึ่งเขาก็ให้สิทธิ์ในการที่ว่าหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็หักเต็มแม็กซ์แต่มันก็จะไม่เต็มฐานเงินเดือนจริงๆของเรานะคือโอเคเต็มฐานเงินเดือนแต่พอเมื่อรวมแบบเงินค่าอื่นๆของเราเนี่ยมันก็ถือว่าไม่เต็มเนาะเงินรายได้อื่นนะคะถัดไปปุ๊บนะคะก็ปีนี้ซื้อ เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ ไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะจริงๆมันซื้อได้เต็มคือ สองแสน แต่พูดตามตรงท่านสู้ไม่ไหวนะคะเงินเก็บขนาดนั้นไม่มีนะคะแล้วก็ซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ ไป หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะแล้วก็ซื้อ เอส เอส เอฟ ไปอีก หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ คือรวมกันหลายก้อนเนี่ยจริงๆเป็นเงินจำนวนมากเลยนะจากเงินที่ได้รับประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะคะก็อย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เก้าหมื่น นะคะ อ่าเอาอีกทีนะ อาร์ เอ็ม เอฟ ไป หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ เอส เอส เอฟ อีก หนึ่งแสนสามหมื่น เอส เอส เอฟ เอ็กซ์ อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะถ้าทุกท่านลองตีเลขกลมๆรวมกันเนี่ยนะคะเราก็จ่ายไป เงินจำนวนไม่น้อยเลยที่เราจ่ายไปเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีนะคะยังไม่รวมค่าประกันชีวิตประกันสุขภาพนะที่ตีไปแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทต่อปี ปรากฏว่าเชื่อไหมทุกท่าน ลองเอาไปคำนวณกับแอปพลิเคชัน iTax เนี่ยนะคะเราลดหย่อนภาษีไปได้แค่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโอ้โหทุกท่านตกใจมากแต่นี้ไม่ได้รวมกับก้อนเงินปันผลนะคะเพราะว่าถ้าเป็น iTax เนี่ยเงินปันผลก็ต้องแยกมากรอกเองนะซึ่งส่วนตัวเนี่ยซื้อหุ้นอยู่ประมาณแปดตัวนะคะมีหุ้นในพอร์ตเนี่ยแปดตัวแล้วก็แต่ละอันมันก็จะมีความแบบรายละเอียดยิบย่อยต่างกันก็เลยโอเคตัดสินใจไม่กรอกดีกว่านะคะอย่างปีนี้เงินก้อนที่เราได้จากการปันผลเนี่ยมันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นราวปีละหมื่นบาทเนาะปีนี้ก็จะอยู่ที่ปันผลหุ้นอย่างเดียวนะคะก็คือ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะแหมตัวเลขเหมือนมงคลมากนะคะเก้าเก้าเก้าอะไรเงี้ยเนาะเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเมื่อกรอกไปเสร็จปุ๊บ เราก็ จะเห็นแหละว่าจริงๆแหละความสามารถของเราเนี่ย ควรจะทำให้เหมือนกับเรา ลดหย่อนภาษีได้มากกว่านี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเราถูกบังคับจ่ายภาษีไปตั้งแต่แรกที่มหาวิทยาลัยหักไปเนี่ย สามหมื่น กว่าบาทนะคะ แล้วพอเราไปกรอกในระบบนะคะคือคือดีมากเลยเขาจะคิดให้อัตโนมัติเนาะพงดเก้าสิบนี้เลิศมากนะคะขอบคุณมากสำหรับใครที่ทำระบบถึงแม้ว่าข้อเสียอันนึงเป็นงี้เมื่อเรากรอกผิดนะคะล้างไพ่แล้วต้องเริ่มใหม่ <laughs> ต้องเรียกว่าเริ่มกรอกใหม่ทั้งหมดมันก็จะมีความเหนื่อยมากนะคะคือส่วนตัวก่อนที่จะไปกระบวนการนั้นเนี่ยเราต้องปริ้นทุกเอกสารทุกอย่างแล้วก็มาสแกนกรรมนะคะเพราะว่าทุกปีเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้จะถูกสุ่มตรวจทุกปีนะคะก็จะมีคนโทรมาถามโทรมาขอเอกสารเพิ่มแบบเยอะมากนะคะก็เลยทำการสแกนไว้ก่อนอย่างหุ้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยเอ่อทำเอกสารหายไม่เป็นไรเนาะเวลาเงินปันผลเนี่ยเราสามารถไปดาวน์โหลดมาได้เลยอ่ะส่วนตัวก็ดาวน์โหลดของ ที เอส ดี มาทั้งหมดนะคะเสร็จอย่างกองทุนรวมที่บอกว่าไม่ได้อยู่กับศูนย์รับฝาก ที เอส ดี เนี่ยเราก็ทำการติดต่อไปโดยตรงก็จะมีเบอร์กองทุนรวมเก็บไว้ทุกปีจริงๆเขาจะส่งเอกสารมาที่บ้านนะคะแต่ว่าทุกปีคือเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะมันก็เลยจะมาไม่ถึงแล้วมันก็มีความวุ่นวายนะคะแล้วจริงๆก็คืออีกรอบนึงนะก็คือว่าเราอะสามารถที่จะไปบอกเขาให้ย้ายที่อยู่บ้านได้แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าการโทรก็เร็วกว่านะเหมือนโทรเสร็จปุ๊บภายในวันนั้นนะคะเขาก็จะส่งมาให้หรือเลทที่สุดเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งวันทำการเนี่ยเขาจะส่งรายละเอียดมาให้เราก็ต้องทำการปริ้นนะคะ บางกรณีไม่ปริ้นก็ได้นะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเลยก็ได้ปริ้นแล้วก็สแกนนะคะแล้วก็ทำเป็น พี ดี เอฟ นะคะก็คือหลายกรณีเนาะเสร็จปุ๊บทั้งประกงประกันปรากฏว่าเอกสารในปีนี้ค่ะที่เราต้องดำเนินการทำการสแกนหรือทำการเก็บไฟล์เนี่ยมีสามสิบกว่าหน้าทุกท่าน ดังนั้นกระบวนการนี้คือแบบมันเยอะมากแต่เป็นเอกสารที่เตรียมเพื่อที่ว่าอะไรไหมถ้ายื่นปุ๊บไปเสร็จแล้วทีเดียวเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมาถามเราอีกนะแต่มันจะมีเอกสารชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นการบ้านที่ให้เราทำเยอะหน่อยนั่นก็คือเรื่องของรายได้อื่นเนี่ยแหละค่ะ บอกตามตรงว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจที่จะเขียนนะแต่ส่วนตัวคือถ้าเจอตอนหลังวงเล็บนะคะสวยนะคะซวยนะคะถ้าเกิดคุณไม่ไม่ทำตามข้อเท็จจริงเนาะ แล้วปีที่แล้วก็ถูกถาม ไม่ไม่เรียกว่าเป็นความเข็ดนะแต่เป็นความแบบเออเขาก็พยายามจะเข้าใจเรานะว่าเรากรอกมาทำไมเงี้ยปีที่แล้วก็กรอกว่ารายรับอื่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะเขาก็ถามว่า สองแสน เนี่ยมาจากไหนบ้างช่วยอธิบายเขาหน่อยเพราะว่า หลายอันมันไม่มีใบเสร็จนะคะหลายอันมันคือเป็นเงินที่เข้ามาสวยๆเลยนะคะเข้ามาในบัญชีของเรา เราก็เลย อ่ะโอเครู้แก้วละปีนี้เราก็เลยเขียนธรรมดาเลยค่ะเขียนไฟล์ Word ธรรมดาแล้วก็ไปแปลงเป็น พี ดี เอฟ เพราะเขาไม่รับไฟล์ Word นะ by the way ก็เขียนมาสามสิบกว่ารายการนะเพื่อที่จะบอกว่าสามสิบรายการเงินรายได้อื่นเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราก็วงเล็บให้เสร็จว่าโอเครายการนี้นะเราไม่มีหลักฐาน แล้วก็ไม่ได้หักภาษีนะคะหรือรายการใดถ้าแบบเป็นรายรับที่มีหลักฐานเราก็จะเขียนเป็นไฮไลท์สีต่างกันเพื่อให้เขาดูได้ง่ายแล้วก็รวมเงินทั้งหมดว่าเออตกลงมันมัน สามแสนหกหมื่น เนี่ยโดยประมาณนะคะก็ ทำการเรียนเชิญว่าจะยังไงต่อไปก็เป็นเรื่องคุณละเพราะเราส่งหลักฐานของเรานะคะทีนี้พอกรอกเสร็จในระบบคือใช้เวลาเนี่ยเอาจริงๆต้องอยู่กับตัวเองพอสมควรนะคะก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันอ่ะเต็มที่เลยตั้งแต่ปริ้นเอยนะคะเรียงเอกสารสแกนกรรมนะคะแล้วก็กรอกเนี่ยสุดๆเลยนะประมาณสองชั่วโมงนะคะแล้วก็สองชั่วโมงนี้ปรากฏว่าเออ มารู้ทีหลังว่าเอ้ยกรอกขาดไปประมาณพันบาทแต่ก็เออจุดนี้นะคะอันนี้คือรัฐได้เปรียบไม่ใช่รัฐเสียเปรียบนะคะคือว่าเราไปซื้อประกันอันนึงแล้วแบบลืมไปเลยเรื่องนี้คือประกันโควิดนะคะจริงๆมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้แต่ก็โอเคนึกในใจนะคะถือว่าขอแบบสวยๆฉันปล่อยวางก็ไม่เป็นไรประมาณไปพันหนึ่งแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วเราเนี้ยนะคะ ทีนี้ปุ๊บพอกรอกเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะก็ตั้งแต่เงินเดือนนะรายได้อื่นๆเงินปันผลนะคะซึ่งมีข้อสังเกตนิดนึงกองทุนรวมที่เราซื้อเนี่ยจริงๆปกติมันจะเป็นเลขสี่สิบวงเล็บแปดนะคะทำไมปีนี้มันเปลี่ยนเป็นสี่สิบวงเล็บสี่กลับมาแล้วก็ไม่รู้จริงๆมันเป็นกองทุนอสังหาแหละแต่เหมือนมันเปลี่ยนระบบของเขาเนี่ยก็ทำให้แบบเออไปนิดนึงนะเพราะเขาไม่ได้บอกไม่ได้แจ้งก่อนเนาะแต่ว่าเราก็ไปนั่งดูในรายละเอียดของใบที่ได้รับเงินปันผลมาก็เลยอ๋อถึงบางอ้อว่าเอ้ยมันไม่ใช่สี่สิบวงเล็บแปดอีกต่อไปนะนี่ก็บอกเผื่อทุกท่าน เสร็จปุ๊บจาก หนึ่งจุดหนึ่งหกศูนย์ ล้านบาทเนี่ยนะคะรายรับเนี่ยปรากฏว่า แล้วก็จ่ายภาษีไปแล้ว สามหมื่นสามพัน เนาะปรากฏว่าปีนี้นะคะเขาก็แจ้งมาในระบบเลยว่าถ้าเป็นไปตามนี้นะแล้วเรากรอกไม่ผิดในวงเล็บนะคะก็จะได้เงินคืนนะคะ หลังจากยื่นไปก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาท นั่นเท่ากับว่าถ้าพูดกันกลางๆก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกทุกท่านว่าเงินปันผลที่เราได้มาเนี่ยนะคะจากหุ้นก็ดีจากกองทุนรวมก็ดีเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามันก็จะถูกหักภาษีไปอยู่แล้วเนาะ ร้อยละสิบนะโดยประมาณแต่มันจะมีบางอันที่มันจะแบบรายละเอียดยิบย่อยนะมีร้อยละสามสิบร้อยละอะไรคือแบบเป็นดีเทลแต่เราเข้าใจว่าเอ๊ะเวลาหักเนี่ยหรือว่าคำนวณเวลาเงินมันมาปุ๊บเนี่ยมันคือจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่หายไปเนาะจากการคำนวณเงินปันผลเต็มนะคะ เราก็ต้องเหมือนเอาตรงเนี้ยไปรวมเป็นรายได้ ถ้าเงินของคุณเนี่ยปันผลคุณเนี่ยมีจำนวน น้อยกว่าห้าล้านเท่าไหร่บาทเนี่ยประมาณห้าล้านกว่าเนี่ยนะคะคุณควรจะขอเครดิตนะคะตรงนี้คืนนะเครดิตภาษีเงินปันผลเนี่ยคืนเพราะว่าไม่งั้นก็คือจะเสียเปรียบนะคะว่าง่ายๆคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็สรุปว่าเอ๊ะตกลงเราเสียภาษีไปเต็มๆจริงๆตั้งแต่แรกเท่าไหร่นะคือตรงนี้ตัวจะเป็นตัวเลขที่เราจดไปด้วยนะปรากฏว่าถ้าเป็นภาษีตัวเงินเดือนของเราจริงๆเนี่ยที่ถูกหักไปตั้งแต่แรกเนี่ยเราถูกหักไปที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะคะอันนี้คือเรททั้งปีเลยก็คืออ่ะตีกลมๆ สามหมื่นสามพัน เนาะ แล้วก็จากหุ้นเนี่ยนะคะ ก็ปันผลอันนี้คือจดแบบเลขเต็มๆเลยเนาะแสนกับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะดังนั้นก็จะถูกหักไปราว หนึ่งหมื่น กว่าบาท รวมเป็น สามหมื่นสามพัน บวก หนึ่งหมื่น กว่าบาทก็อยู่ราว สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะคะเรนจ์ประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าก็ได้คืนมา สองหมื่นห้าพัน นะคะดังนั้นแปลว่าเราเองเนี่ยก็เสียภาษีอยู่ราวถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆนะคะปีละ สองหมื่น บาทเออรู้สึกดีมากทุกท่านนะคะแต่ว่าถ้าแบบรูปแบบเต็มนะคะถ้าคำนวณตามของ ไอ แท็ก แล้วได้คืนแบบเต็มๆจริงๆเนี่ยมันน่าจะลดหย่อนไปได้มากกว่านี้อีกราวหมื่นกว่าบาทนะคะแต่ว่าแค่นี้เราก็พึงพอใจแล้วทีนี้ต้องเล่าให้ทุกท่านฟังว่าปีเนี้ย สองหมื่นห้าพัน เนี่ยยังไม่ใช่ปีที่ได้เงินคืนภาษีเยอะที่สุดนะคะแล้วก็จะมีทริคว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะจ๊ะ how to ที่จะได้เงินคืนภาษีเยอะปีที่แล้วเนี่ยเราบริจาคเงินนะคือทุกปีจะบริจาคเงินจิปาถะแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีใบเสร็จปีที่แล้วมีรายการนึงมีสองรายการมีใบเสร็จนะแต่มันมีใบเสร็จรายการใหญ่ก็คือว่าเราบริจาคเงินนะเพื่อเป็นทุนให้กับน้องๆนะโรงเรียนแห่งหนึ่งก้อนนั้นก้อนเดียวประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ได้ลดหย่อน กรณีนั้นเนี่ยเนื่องจากไม่ใช่เป็นทุนการศึกษานะเป็นการบริจาคเข้าไปให้ลดหย่อนได้แค่เท่าเดียวนะคะก็มีการกรอกผิดได้แหละเขาก็เลยโทรมานะคะจากสรรพากรอุ้ยขอบคุณมากปรากฏสุดท้ายแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยได้เงินเป็นก้อนนะคะก็คือว่าได้ภาษีคืนนะได้เงินมาโอ้โหแบบดีใจมากปีที่แล้วคือตกใจว่าเอ๊ะทำไมคืนเยอะนะคะก็ได้คืนมา ห้าหมื่น กว่าบาททุกท่านเรียกได้ว่านะคะพูดตามตรงน้ำตาจีไหลนะขึ้นมาทันทีนะได้โอ้โหได้คืน ห้าหมื่น แต่ว่าปีนี้ก็คือลดลงเนาะบอกตามตรงว่า เล่ามาให้ทุกท่านฟังเนี่ยนะมันอาจจะดูวกวกวนๆนิดนึงนะแต่ต้องบอกว่าเป็นความตื่นเต้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่จะมาเล่าประสบการณ์ตรงนะคะในการลดหย่อนภาษีแล้วก็ที่สำคัญบอกงี้ทุกท่านอย่าลืมกรอกตามข้อเท็จจริงนะคะส่วนตัวถามว่ากรอกละเอียดเบอร์ไหนนะคะอันนี้ถ้าหลับไปเป็นอะไรไปเนี่ยในช่วงปีสองปีเนี่ยสบายใจมากเพราะว่ากรอกค่อนข้างครบนะคะค่อนข้างมั่นใจ อายกตัวอย่างเช่นรายการเล็กๆมากๆนะที่ทุกคนบอกว่าอุ๊ยกรอกละเอียดขนาดนี้เหรอนะคะค่าคุมสอบหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทยังกรอกลงไปนะคะอันนี้คือรายการที่เล็กที่สุดแหละนะคะแต่ถ้าเป็นรายการใหญ่สุดก็จะเป็นนี่แหละค่ะเงินค่าวิจัยซึ่ง เพราะใดๆเหล่านี้นะพูดแบบมีรายการเงินรับอื่นสามสิบกว่ารายการไม่ได้ฟังดูดีมากนะพอมาดูแบบอ้าวอ๋อนี่ก็มีสี่ร้อยบาทอีกอันค่าคุมสอบค่าออกข้อสอบพันหนึ่ง <laughs> ก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะคะดังนั้นแสดงว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นข้อสังเกตที่เกี่ยวกับตัวเองนะเพราะส่วนตัวเนี่ยอยากตั้ง movement นี้มากก็คือ FIRE movement นะคะ F I R E นะ ก็คือเรื่องของการที่เราสามารถเกษียณเร็วส่วนตัวคืออยากเกษียณเร็วมากนะคะแล้วก็คิดเสมอว่าตัวเองเนี่ยเงินเดือนไม่สูงฐานเงินเดือนไม่สูงนะคะซึ่งพอมาดูข้อเท็จจริง นะคะก็หัวเราะแห้งๆว่าจริงๆต้องตั้งคำถามใหม่ว่าเอ๊ะเราฐานเงินเดือนไม่สูงจริงๆหรือนะคะคือตอนแรกคิดว่าถ้าเกษียณไปเนี่ยเรามีเงินสักประมาณราวเดือนละ ห้าหมื่น บาทเป็นปันผลเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ อีกสักประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยเราน่าจะมีชีวิตอยู่ได้นะคะปรากฏพอมาดูเงินเดือนที่เราได้รับอย่างปีนี้ก็ได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรายรับสิริรวม หนึ่งจุดหนึ่งหกศูนย์ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ประเด็นก็คือว่าเอ้ยถ้าเราเกษียณเร็วเนี่ยเราจะสูญเสียรายได้ตรงนี้นะเป็นระยะเวลาคือถ้าเกษียณสี่สิบในวงเล็บก็เป็นระยะเวลาประมาณยี่สิบปีนะคะและในหลายกรณีสมมติถ้าเป็นอย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนงานไปซะก่อนนะเขาก็ยังสามารถที่จะไปจ้างคุณทำนู่นทำนี่ต่อหลังเกษียณอีกนะคะก็มาชั่งใจดูว่าโอ้โหอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของค่าตอบแทนนะ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเกษียณเร็วนะคะคุณจะต้องพลาดโอกาสในแบบ career path ทั้งหลายนะเอ่อในเรื่องของ นะพูดกลางๆก็คืออีโก้ทั้งหลายที่แบบคุณกำลังมีมันกำลังอยู่ในช่วงที่ยังไปต่อได้กับชีวิตก็มานั่งทบทวนคิดเหมือนกันว่าโอ้โหแบบนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าไม่ทำงานก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้องจ่ายเช่นค่าภาษีสังคมทั้งหลายนะคะโดยเฉพาะโอ้โหแบบพาเด็กๆไปเลี้ยงข้าวและอื่นๆเนี่ยตรงนี้เมื่อคือจะตัดไปเลยแล้วก็วงเล็บตัดสังคมไปเลยนะคะเหมือนกับอยู่ อยู่บนป่าอยู่บนดอยนะคะปลีกวิเวกไปคนเดียวอันนี้ก็มาทำให้คิดเหมือนกันว่าโอ้ในแต่ละปีเนี่ยภาษีหรือใดๆที่เราจ่ายเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจากเดิมเนี่ยที่เราแบบลดหย่อนภาษีได้นะคะแล้วก็แทบจะเรียกได้ว่าอุ้ยจ่ายภาษีน้อยมากมันก็จะเห็นเทรนด์ว่าเราเริ่มจะต้องจ่ายภาษีวงเล็บจริงๆนะจ๊ะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะแต่ว่าก็เป็นจัวนี่ที่เอ้าน่าสนใจว่ามันก็เป็นหน้าที่ของต้องเรียกว่าเป็นหน้าที่เนาะของการเป็นพลเมืองไทยผู้มีรายได้ประจำเนาะในการเสียภาษีนะก็ถือว่าเป็นการอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะจ๊ะไม่ได้เรียกว่าจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนแต่รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะแหมเอาพูดแหมวันนี้ค่อนข้างเว่นนะคะแลดูเป็นแบบ propaganda ยังไงชอบกลอ้าวแต่พูดตามตรงนะคะก็สำหรับใครก็ตามที่ยังแบบอุ้ยจะจ่ายภาษีอะไรยังไงก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีรายการเยอะแบบเดียนนะคะให้เตรียมตัวไว้เลยเพราะว่าทุกปีถูกถาม ก็ถือว่าเป็นปีที่สามที่สี่เนี่ยเราควรจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะคือหมายความว่าสรรพากรจะได้ไม่ต้องมาถามอีกก็คืออธิบายเขาไปแต่แรกแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีมากปกติเนี่ยเขาถามมาแล้วเราถึงค่อยโทษนะคะยื่นไฟล์ภาษีตามไป แต่ปีนี้เงินสรรพากรคงเบื่อมากนะคะอ่าพูดตามตรงนะคะก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นเราสามารถกด submit เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราสามารถส่งไฟล์ทั้งหลายที่เรามีและอยากจะ declare อะไรทั้งหลายเนี่ยไปได้เลยซึ่งตรงนี้มันสะดวกมากนะคะแต่ว่าเราคิดว่าจะสะดวกกว่านี้ถ้ามันเป็นทุกอย่างมันเป็น e หมดเลยนะ e payment e ทุกสิ่งอ่ะคือตอนนี้มันมาได้เกือบจะหมดละ เราคิดว่าถ้าระบบมันโอเคและเชื่อมกันหมดนะแบบแล้วเราว่าต่อไปมันจะดีขึ้นนั่นหมายความว่าเราแทบจะไม่ต้องมากรอกเลยสมมติค่าคุมสอบค่าอะไรเนี่ยมันอาจจะเข้าไปอยู่ในระบบอัตโนมัติแค่เอาเหมือนรหัสแบบนะคล้ายๆ National Identity Card Number นะคะรหัสเอ่อบัตรประชาชนของเราเนี่ย ปุ๊บนะคะแล้วแบบลิงก์กันหมดเนี่ยมันจะดีมากเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจำว่าเอ๊ะแต่ละปีเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนไม่จดแต่ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบจดนะคะอย่างปีนี้ก็อ่ะรายได้เริ่มเข้ามาอีกแล้วนะบรรดาค่าสอนเกินค่าสอนปริญญาโทอะไรแบบเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นความจำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมทุกท่านกลัวหนึ่งอย่างนะคะไม่ได้กลัวเรื่องของเอ่อ อื่นใดนอกเหนือไปจากว่ากลัวจะโดนภาษีย้อนหลังนะคะในการที่แบบทำเป็นเนียนลืมกรอกซึ่งต้องเตือนทุกท่านหลายคนนะที่มีรายได้ในลักษณะนี้คือแบบเอ้ยมันมาจากทางไหนไม่รู้งงงมึนๆบางทีใบเสร็จไม่มีมั่งอะไรบ้างนะคะก็แนะนำไปเลยเพื่อความสบายใจของตัวเราและตัวท่านนะและทุกคนนะคะก็เพื่อความสบายใจกรอกไปเลยนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีคำถามใดเรื่องเกี่ยวกับภาษีไม่ได้เชี่ยวชาญมากนะคะแต่รู้สึกว่าเออกรอกไปกรอกมามันก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ คิดว่าสามารถที่จะมาปรึกษาหลังไมค์ได้นะคะส่วนหนึ่งที่แบบแอบอยากแนะนำแล้วก็รู้สึกกันนะเดี๋ยวอีกสัก ห้าหก ปีพอหมดพันธสัญญาเนี่ยคิดว่าจะไม่ลงทุนในประกันชีวิตต่อแล้วนะคะเราขอเวลาไปเต็มที่กับ กองทุนรวมที่มันลดหย่อนภาษีดีกว่านะเพราะประกันชีวิตเนี่ยส่วนตัวนะเลือก option แต่เดิมนะคะที่มันเหมือนจ่ายไปแล้วก็ผลตอบแทนถ้าแบบพูดในระยะยาวเนี่ยมันได้เหมือนกับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำอ่ะก็รู้สึกว่าอ้าวปัจจัยดีกว่าไปกองทุนรวมนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงกองทุนพวกลดหย่อนภาษีทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเราไปตอนหน้าดีไหมเมาส์กันหน่อยว่าโอ้โหหลังจากที่แบบมึนตึงมานานนะคะไปลงทุนกองไทยอยู่นานล่าสุดก็พอปีนี้ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะปีที่แล้วสิไปเป็นกองต่างประเทศก็เดี๋ยวจะมาเมาส์กันว่าผลเป็นยังไงนะแต่ต้องบอกว่าส่วนตัวนะคะไม่มีลายเส้นในการที่จะให้คำแนะนำนะดังนั้นเรื่องหุ้นถือตัวไหนอะไรเงี้ยไม่ต้องมาถามนะกองทุนไหนแต่ว่าจะมาเมาส์คร่าวๆแบบมนุษย์กับมนุษย์ทั่วไปแล้วกันเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะแหมพูดเรื่องนี้แล้วแบบรู้สึกแซ่บปากขึ้นมาแบบสนุกสนานนะเรื่องใช้จ่ายภาษีทั้งหลายแหละนะคะแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกท่านยื่นภาษีได้ถูกต้องยื่นได้ตรงเวลาและขอทุกท่านได้เงินคืนภาษีแบบครบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากที่อยู่กันจนจบรายการแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ